สวัสดีครับ ผมนายสุกฤษฏิ์ บัวเกตุ ปวส2กลุ่ม1ม6เลขที่ 20 นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องวงจรไฟฟ้าและวงจร Relay นะครับ วงจรไฟฟ้าคือทางเดินกระแสไฟฟ้า ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ไปตามลวดตัวนำหรือสายไฟนะครับ จนได้หมุนกลับมายังจุดเริ่มต้น มีลักษณะเป็น ห่วงปิดวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วยเซลล์ไฟฟ้า หรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า หลอดไฟ ลวดตัวนำหรือสายไฟฟ้านะครับ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมีดังนี้นะครับ คือวงจรปิด วงจรเปิด และวงจรลัดนะครับ 1. วงจรปิดนะครับ เป็นวงจรไฟฟ้า ที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ครบวงจรต่อเนื่องทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง อุปกรณ์ไฟฟ้า ที่ใช้ทำงานได้นะครับ 2. วงจรเปิดนะครับ เป็นวงจรไฟฟ้าที่กระแสไฟฟ้าไม่ครบวงจร อุปกรณ์ทางไฟฟ้าไม่ทำงานหรือหลอดไฟฟ้าไม่สว่างนะครับ 3. วงจรลัดเป็นวงจรไฟฟ้า ที่กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร เช่น ลวดตัวนำสัมผัสกันทำให้จุดที่ลวดตัวนำสัมผัสกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมากเกินความร้อนสูงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้นะครับ ป้องกันโดยการต่อฟิวส์เข้ากับสะพานไฟ หรือฟิวส์อัตโนมัติ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า ฟิวส์เป็นโลหะผสมระหว่างโลหะกับตะกั่วนะครับ และมีบิสมัทเล็กน้อย มีจุดหลอมเหลวต่ำ เมื่อเกิดการลัดวงจรลัดฟิวส์จะหลอมเหลว และขาดเป็นการตัดวงจรไฟฟ้านะครับ Relay เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแม่เหล็ก เพื่อใช้ในการดึงดูดหน้าสัมผัสของคอนแทคให้เปลี่ยนสภาวะโดยการป้อนกระแสไฟฟ้า ให้กับขดลวดนะครับ เพื่อทำการปิดหรือเปิดหน้าสัมผัส คล้ายกับสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเราสามารถนำ Relay ไปประยุกต์ใช้ในการควบคุมวงจรต่างๆ ในงานช่างอิเล็กทรอนิกส์มากมาย Relay ประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ 2 หลักคือ 1. ส่วนของลวดตัวนำ ส่วนของขดลวดตัวเหนี่ยวนำนะครับ เหนี่ยวนำกระแสต่ำทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ให้กับแกนโลหะ ไปกระทุ้งให้หน้าสัมผัสต่อกันทำงานโดยรับแรงดัน จากภายนอกต่อคร่อมที่ขดลวดเหนี่ยวนำนี้ เมื่อขดลวดได้รับแรงดัน ค่าแรงดันที่ Relay ต้องการ ขึ้นกับชนิดและตามรุ่นที่ผู้ผลิตกำหนด จะเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้แกนโลหะ ด้านในไปกระทุ้งให้แผ่นหน้าสัมผัสต่อกันนะครับ 2. ส่วนของหน้าสัมผัสคอนแทคนะครับทำหน้าที่เหมือนสวิตช์จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ที่เราต้องการนั่นเอง จุดต่อใช้งานมาตรฐานประกอบไปด้วยจุดต่อ NC ย่อมาจาก Normal Close หมายถึงว่าปกติปิด หรือหากยังไม่จ่ายไฟให้กับขดลวดตัวเหนี่ยวนำหน้าสัมผัสจะติดกันโดย ทั่วไปเรามักจะต่อจุดนี้เข้ากับอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการให้ทำงานตลอดเวลา เช่น ต่อไปนะครับ จุดต่อ NO ย่อมาจาก Normal Open นะครับ หมายความว่า ปกติเปิด ถ้าหากยังไม่จ่ายไฟให้กับขดลวดตัวเหนี่ยวนำหน้าสัมผัสจะไม่ติดกัน โดยทั่วไปนะครับ เรามักจะต่อจุดนี้เข้ากับอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการควบคุม เปิดปิดเช่นโคมไฟสนาม เหนือหน้าบ้านนะครับ จุดต่อ C ย่อมาจาก Common คือจุดต่อที่มาจากแหล่งไฟฟ้านะครับ ขอบคุณครับ